คุณหมวยรอนานพอสมควรขออภัยนะครับคุณหมวยสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เสียง ใสปิ้งเลยเหมือนเพิ่งตื่นเมื่อสักครึ่งชั่วโมงที่แล้วเลย
อยู่ดึกค่ะป๋า
อยู่ดึกทำประทานโทษคุณหมวยทำงานอยู่เหรอ
เปล่าเปล่าไม่ได้ทำค่ะตอนนี้หยุดแล้ว
หยุดแล้วปกติทำงานอะไรฮะประทานโทษ
ค่ะ อ๋ออยู่พวกตามกองถ่ายอะค่ะ
อ๋อนะฮะ ดีดีดีช่วงนี้หยุด
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรให้ถ่ายแล้วอะค่ะ
อืมนะฮะ ประสบการณ์ของคุณหมวยดีกว่าครับ เกิดอะไรขึ้นเมื่อ5ปีที่ผ่านมาเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวหมวยจะบอกก่อนว่าเมื่อ5 ปีที่แล้วเนี่ยหมวยเป็นพนักงานออฟฟิศ
ฮะ
นะคะแล้วออฟฟิศหมวยเนี่ยจะอยู่ตรงหน้าปากซอยบ้าน คือไม่ห่างจากบ้านมากเท่าไหร่อะค่ะ
ครับ
แล้วทีเนี้ย หมวยได้ทำเรื่องลาออกไว้1 เดือนเพื่อที่จะลาออก
ฮะ
แล้วก็ได้รับน้อง ฝึกงานเข้ามาใหม่หนึ่งคนเป็นอิสลาม
ฮะ
นะคะ เผอิญ น้องคนเนี้ยเขาจะมีพวก เซนส์ เหมือนว่าสัมผัสอะไร นอกเหนือจากมนุษย์เนี่ย ได้
ฮะ
เพราะว่าตอนที่รับเขามาอยู่เนี่ยมันจะรู้สึกว่าเดี๋ยวน้องจะมีอะไรเข้าตัวน้องเขาตลอด เราก็จะคอยอยู่กับน้องตลอดคอยจับมือน้องตลอดอย่างเงี้ยด้วยความที่ว่า
อืม
น้องเป็นอิสลาม
ฮะ
น้องเขาไม่ห้อยพระอยู่แล้ว
ฮะ
เราก็เลยถามน้องว่า เอ้ยอิสลามอะเขามีบทสวดอะไรหรือเปล่าลองสวดดูนะ
อา
เพราะว่าพี่ก็พุทธ พี่ก็ไม่รู้จะช่วยอะไรหนูได้แต่ตอนที่หมวยอยู่เนี่ย
ฮะ
รู้แค่ว่าเจ้าที่ที่นี่แรง
ฮะ
แต่ไม่รู้ว่าจะมีผีอะไรหรือเปล่า แต่ในวันที่เกิดเรื่องอะค่ะ เราอยู่ด้วยกันสองคน
ครับ
ช่วง4 ทุ่มไม่ก็5 ทุ่ม ราวๆเนี้ยค่ะเพราะว่าอยู่ช่วงใกล้ร้านใกล้จะปิดแล้วทีนี้เจ้านายไม่อยู่ เราก็อยู่กันแค่สองคนกับน้องที่เป็นอิสลาม
ฮะ ฮะ
ทีเนี้ยด้วยตัวหมวยเองเนี่ยอยากกลับบ้านเร็วเจ้านายก็ไม่อยู่ เราก็เหมือนกับว่าเฮ้ยเรากลับบ้านเร็วกันดีไหม
อืม
มันดึกแล้วเราก็อยากกลับบ้านเร็วเพราะว่าเป็นผู้หญิงทั้งคู่ด้วย น้องก็บอกว่า ได้ได้เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเร็วกว่าเดิม เร็วกว่าเดิมหน่อยนะ
อา
ทีนี้ หมวยก็โอเคเราตกลงกันแล้วว่าเดี๋ยววันนี้เราจะกลับบ้านเร็วแต่มัน5 ทุ่มแล้วมันก็ถือว่าดึกแล้วสำหรับ พนักงานออฟฟิศ
ครับ
ทีนี้หมวยอ่ะก็เริ่มเดินออกมา ปิดประตูเหล็กอะค่ะ
อะฮะ
ที่เป็นประตูเหล็กม้วนนะคะปิดลงมา
ครับ
ทีนี้มันมีบานเล็กที่หมวยปิดไม่ได้ที่สำหรับปิดแล้วก็เดินออกจากร้านได้เลย
ฮะ
ทีเนี้ย น้องก็ทำความสะอาดหมวยก็ปิดประตูทั้งหมด3บานเหลือบานสุดท้ายที่จะเอาไว้สำหรับออก ช่วงที่ว่า กำลังจะให้มันปิดมาเหลือครึ่งนึงอะค่ะหมวยปิดไม่ได้
ฮะ
ตอนแรกคิดว่ามันคงจะติดอะไรหรือเปล่า เราก็ยังไม่เท่าไหร่ เราก็บอกว่า น้องที่เป็นอิสลามเขาน้องชื่อตี ตีมาช่วยพี่ปิดหน่อย ดึงกันสองคน มันดึงไม่ลงอะค่ะ
ฮะ
แล้วทีเนี้ย เฮ้ยแล้วเราจะกลับบ้านได้ยังไงเมื่อมันปิดไม่ลง
เออ
ก็เลยเราก็นึกในใจก่อนว่า เฮ้ยที่เนี่ยเจ้าที่แรงหรือเขาไม่ให้กลับบ้าน
เออเออ
แล้วก็ยกมือไหว้บอกว่าหนูวันนี้หนูจะขอกลับเร็วหน่อยเพราะว่ามันดึกแล้วแล้วไม่มีใครอยู่
เออ
หลังจากนั้นนะป๋าไฟมันดับพึบเลยนะ
ไฟในออฟฟิศอะเหรอ
ใช่
เออ
เพราะมันดึกแล้วหนูจะเปิดไว้หมดเลยก่อนที่หนูจะเดินออกแล้วหนูค่อยจะปิดอย่างนี้ไง
ฮะ
ทีนี้มันดับหมด น้องตีอ่ะที่เป็นอิสลามอ่ะ
ฮะ
เขาบอกเฮ้ยพี่หมวยทำไงมันมืดตึ๊บไปหมดเลย คือถ้ามันดับคือดับหมดไฟข้างทางในซอยมันจะไม่มีไงคะ
อ๋อคือไม่ใช่ดับเฉพาะของเราดับทั้งซอยเลยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ดับเฉพาะออฟฟิศหนูค่ะ
อ๋อโอเคแต่มันไม่มีไฟข้างทางอ๋อโอเค
ไฟหน้าร้าน ใช่ไฟหน้าร้านก็ดับ ทีนี้ เฮ้ยเราอยู่กันสองคนเราก็ต้อง คือด้วยความที่เราเป็นคนโตสุดแล้วน้องเพิ่งมาฝึกงานอย่างเงี้ย
อืม
ใจเราก็กลัวนะป๋า
ฮะ
เราก็เลยขอใหม่ หนูขอกลับบ้านเถอะมันดึกแล้วแล้วน้องเป็นผู้หญิงด้วย ยังไงพรุ่งนี้ หนูจะให้เจ้านายหนูอะทำบุญไปให้
อืม
พร้อมกับหนูด้วยนะ ไฟมันก็เปิดนะป๋า
อ้าวจริงสิ
ลุกขึ้นมาเลย แล้วหนูอะสองคนก็ใจชื้นแล้วเพราะไฟมันติดแล้ว แล้วหนูสองคนเลยบอกว่า ตีเดี๋ยวเราเข้าไปเอากระเป๋า แล้วปิดแค่ประตู กระจกพอถ้าปิดประตูเหล็กไม่ได้
อ้าว
ทีนี้หนูสองคนก็เดินจูงมือกันเข้าไปด้วยความแบบเหลืออยู่สองคนแล้วอะยังไงมันต้องกล้า
กลัวด้วยว่างั้นเถอะอา
ใช่ใช่ ก็เข้าไปข้างใน ป๋าสิ่งที่เห็นน่ะไฟมันเปิดนะป๋า
อา
โต๊ะหนูกับน้องของน้องตีอ่ะจะติดกัน
ครับ
ทีเนี้ยกระเป๋าของเราทั้งคู่อ่ะมันวางอยู่ บนเก้าอี้ ของทั้งคู่
ครับ
คือเก้าอี้ใครเก้าอี้มันอ่ะ
ครับ
แต่สิ่งที่เจอคือ มีผู้หญิง ผมสั้น อยู่บนโต๊ะ
โอ้โฮ
ของหนูเอง เป็นโต๊ะตัวข้างใน
เดี๋ยวๆๆ ครับๆๆ
แต่ผู้หญิงคนนั้นอ่ะมีแค่ครึ่งตัวป๋า
เฮ้ย
คือเหมือนกับว่าเอาตัวครึ่งตัววางไว้บน โต๊ะทำงานของหนูอ่ะ
เออครับ
เป็นผู้หญิงนะป๋าแต่เราไม่เห็นหน้าเขาอ่ะเหมือนกับเขาก้มหน้าแล้วอยู่นิ่งๆเหมือนเอาหุ่นตั้งโชว์มาวางอ่ะ
ครับ
แค่ครึ่งตัวนะป๋าแล้วผมสั้นแล้วก็ก้มหน้า
อืม
หนูอ่ะ ไม่รู้ว่าน้องเห็นไหม แต่หนูว่าเห็น
ครับ
หนูก็บอกว่า ตีอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่เข้าไปเอากระเป๋าเอง หนูก็เลยแบบ ตัวหลังอ่ะชิดกำแพงเลย
ครับ
เพื่อที่จะแบบว่าให้หลบ ตรงนั้นอ่ะให้เยอะที่สุด
ครับ
แล้วหนูค่อยกระเถิบกระเถิบไปหยิบกระเป๋าอ่ะของหนูแล้วของน้องตีอ่ะ
อืม
แล้วหนูก็กระเถิบกระเถิบกระเถิบกลับมา เอากระเป๋าให้น้องแล้วก็ ตีออกไปก่อน แล้วเปิดประตูเอาไว้ด้วยนะอย่าปิด ขวางประตูเอาไว้
แล้วเขาก็ยังอยู่ถูกไหมตอนที่คุณเดินไปเอากระเป๋า
ยังอยู่ค่ะป๋า
ห่างกันแค่ไหนเหมือนคุณ แบบ
ประมาณ
เบี่ยงตัวมาก็เหมือนไม่ถึงวาอะสิอย่างเงี้ย
ไม่ แล้วเก้าอี้อ่ะคือเก้าอี้อ่ะต้องอยู่ข้างหลังเขาอยู่แล้วไงป๋าคือเขาหันหน้าออกมาข้างนอกอ่ะ
ครับ
แล้วหนูต้องแบบ หนูเอื้อมอ่ะ ประมาณ ห่างกันก้าวนึงได้อ่ะป๋า
เออคือใกล้มาก
แต่ในความรู้สึกใช่คือเหมือนกับ ความรู้สึกนะเหมือนคน แต่ทำไมมันมีครึ่งตัว
ซึ่งไฟก็สว่างคุณเห็นชัดแน่นอน
ใช่ชัดมากป๋า
เออ
คือเหมือนคนอ่ะแต่เขาก้มหน้าแล้วหนูมองไม่เห็นหน้าเขาอ่ะ
ครับ
หนูก็เอื้อมหยิบได้ให้น้องพอน้องไปเปิดประตูเสร็จ มันมีปุ่มไฟอยู่ข้างประตูที่จะทางออกอยู่แล้ว
ครับ
หนูไม่สนอะไรแล้วป๋า หนูบอกว่า พรุ่งนี้หนูจะแจ้งเจ้านายให้หนูพูดใน ออฟฟิศนั้นเลยว่าพรุ่งนี้หนูจะแจ้งเจ้านายให้ว่าหนูเจออะไร แล้วหนูจะทำบุญให้นะ
อา
หนูปิดไฟปุ๊บ หนูเดินออกมาแล้วหนูก็ปิดประตูกระจกไข มันก็ยังดึงไม่ลงนะป๋าประตูเหล็กสองคนยังไงก็ดึงไม่ลง
ครับ ครับ
หนูเลยบอกว่าขอหนูกลับเถอะ พรุ่งนี้หนูทำบุญให้จริงๆแล้วหนูดึงใหม่อีกรอบหนึ่งฟืด
อา โอ๊ย
ปิดแบบไม่มีอะไรติดเลยป๋า
เออๆ
ทั้งที่ว่าก่อนหน้านั้นหนูก็ปิดไม่ลงนะป๋า
ครับ
หนูไขกุญแจได้ หนูพาเดินออกมาจาก ถอยออกมาจนถึง ถนนใหญ่อะป๋า
ฮะ
แล้วหนูก็ถามน้องว่า เห็นไหม น้องบอกว่าเห็น
อ๋อ
เห็นเหมือนผู้หญิงผมสั้นใช่ไหม น้องบอกว่าใช่ แล้วเราจะทำยังไงกันดี
เออ
น้องตีบอกว่า กลับกันเถอะ หนูก็อยู่ไม่ไหวแล้ว
เออ
แล้วหนูก็พากันกลับเลยนะป๋า
ฮะ
ต่างคนต่างแยกย้ายเลยแบบว่า ตอน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะรีบกลับบ้านคือ ทั้งๆที่หนูกลับบ้านนะหนูคิดตลอดว่าเมื่อก่อนน่ะมันไม่มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเลยนะ
อืม
เพราะบริษัทเนี้ยหนูก็อยู่มาก่อนน้องมา5
อ๋อ
ปีแล้ว
ฮะ
แล้วก็น้องมาฝึกงานหนูไม่รู้ว่า คนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่มาเนี่ย เขามากับน้องหรือเปล่า
อืม
เพราะว่า ไม่เคยมีแบบนี้มาก่อนรู้แค่ว่าเจ้าที่ที่นี่แรงแค่นั้นเอง
อืม
แล้วหลังจากเกิดเหตุอะหนูเล่าให้เจ้านายฟังว่ามันเกิดอย่างนี้นะเขายังบอกว่า อุ้ยจะเข้ามาได้ยังไงเจ้าที่ที่นี่เขาไม่ให้เข้าหรอก
อา
แต่หนูบอกว่าหนูเจอทั้งคู่เลยแล้วหนูก็มาเล่าทั้งสองคนอะมาเล่าให้เจ้านายฟัง
ฮะ
แล้วเนี้ย น้องคนที่เป็นอิสลามเขาก็เลยไม่อยู่เขาก็เลยลาออกไป แล้วทีเนี้ย มันครบกำหนด ที่หนูต้องออกจากที่ทำงานเนี้ยป๋า
ฮะ
หนูก็ออกแล้วหลังจากนั้นอะ ที่ศูนย์เนี้ยที่ออฟฟิศเนี้ย เจ้าของ เขาเรียกว่าเจ้านายอ่ะเขาได้ทำการ ขึ้นบ้านใหม่เอาพระมาสวด แล้วก็ เขามีหมอดูอะไรเข้ามาดูอะไรฮวงจุ้ยเขาด้วยก็ไม่ทราบอะค่ะเพราะว่าหลังจากนั้นหนูก็ไม่รู้เหตุการณ์ข้างในแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นต่อหรือเปล่า
อ๋อ ผมสงสัยอยู่นิดหนึ่ง ว่าที่คุณบอกว่า แล้วผู้หญิงที่เห็นเนี่ยใช่เจ้าที่หรือเปล่า
หนูว่าไม่ใช่ เพราะที่ทราบมาเพราะว่าที่บริษัทเนี้ยเจ้าที่เป็นผู้ชาย
ขนลุกอะ
ป่าแค่คืบเดียวข้อก้าวเดียวอ่ะป่า
แล้วคุณเห็นใกล้เห็นในที่ไฟสว่างแล้วเห็นกันทั้งสองคน
ใช่
แล้วทำไมคุณถึงคิดว่ามากับน้องแล้วถามน้องหรือเปล่าครับ
หลังจากนั้นเหมือนไม่ได้ถาม เพราะว่าน้องมีอาการเข้าตลอด
เข้าตลอดนี่คือมีของเข้ามีอะไรเข้า
ใช่
คุณหมวยกำลังจะบอกว่า ผู้หญิงที่เห็นครึ่งตัว อาจจะ สิงมากับน้องอย่างนั้นเหรอ
อันนี้หมดไม่ทราบ
โหน่ากลัวนะคุณหมวยแล้วคุณเห็นครึ่งหนึ่ง ก็ อืม เห็นบอกว่าออฟฟิศอยู่แถวลาดพร้าว
ใช่
ซอยที่เท่าไหร่
ตรงข้ามกับ101เลยป๋า
ตรงข้ามกับ101อ๋อตรงข้ามกับ101เข้าไปข้างในก็เป็นเวิ้งเป็นโรงแรม Drive
ใช่
Drive In
ใช่ได้ยินนี่ก็หลอนมาป๋า
อืมใช่ผมเคยไปหลายทีเอ้ยไม่ใช่ <chuckles> เออ
อ่า
น่ากลัว
ป๋าเดี๋ยววันหลังสมัครไปเดินสายกับป๋าด้วยอีกรอบหนึ่งได้ไหม
อย่าใช้คำว่ามาเดินสายกับป๋าเดินสายกับทีมงาน The Shock ครับ
หมวยเคยไป รอบหนึ่งนะป๋า
ไม่ได้ไปกับป๋าแน่นอน
ไม่ได้ไปกับป๋าค่ะพี่ขวัญก็ไม่ยอมไป
ใช่ ใช่ ไม่ได้ไปกับป๋าแน่นอนเพราะป๋าไม่ไป ป๋างานเยอะ อืมอืม
ป๋าลองไปสักครั้งหนึ่งป๋า
อยากให้ผมตายว่างั้น หัวใจวายตายอย่างนั้น
โอ้ย ไม่ขนาดนะแค่หลอนแล้วก็เห็นเฉยๆไงป๋า
เก็บป๋าเอาไว้เล่าเรื่องพระช่วงท้ายดีกว่า เรื่องน่ากลัวมาก
ได้ค่ะป๋า
โอเค
ตอนแรกว่าจะมาเล่าหลายรอบแล้วกับบอกกับพี่ป๋องไว้ทีนี้สองจิตสองใจว่าจะเล่าเรื่องอะไร
อืม โอเค
เดี๋ยวรอบหน้าหนูจะมาเล่าเรื่อง กลับจากลาว
ได้ได้เล่าวันไหนก็ได้นะสะดวกวันไหนเล่าวันนั้นโอเคขอบคุณมากคุณหมวย
ได้ ค่ะ
สวัสดีครับ